ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าประชาสามัคคีนะครับตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้และมีคณะกรรมการอาจารย์ธนวัฒน์ที่ให้เมตตาแก่ทางรายการเอาละครับน้องกิ๊ฟมีอะไรจะบอกทางรายการไหม
ค่ะก็วันนี้เราได้อยู่ที่วัดประชาสามัคคีแล้วนะคะวัดแห่งนี้ก็กำลังจะก่อสร้างโบสถ์นะคะโบสถ์หลังใหญ่มากก็อยากให้ทุกๆคนนะคะที่ฟังรายการชมรายการของเราเนี่ยมาร่วมกันสร้างค่ะ
ใช่
ครับผมธนวัฒน์นะครับวันนี้ก็ พวกเรานะครับอยู่กับคุณสกลเดชแล้วก็
ครับ
น้องจิ๊บนะครับวันนี้ก็
ครับผม
จะนำพาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับไปชม
ครับ
อุโบสถของวัดป่าประชาสามัคคีนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นอุโบสถที่ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่
นะครับในเขต อำเภอขุนหาญ
ศรีสะเกษครับผม
ครับศรีสะเกษของเรานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้
ครับผม
นำพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศภายในวัดแล้วก็ไปกราบนมัสการท่าน
แยก
พระครูธรรมธรสมพลปัญญาพโลนะครับซึ่งเป็น
ครับผม
เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งด้วย
ครับผม ก่อตั้งด้วยนะครับผม
นะครับซึ่งครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปกราบพร้อมๆกันนะครับ
ต้อง ได้ครับเดี๋ยวให้อาจารย์พาไปกราบ
ครับ
พระอาจารย์ว่าภายในวัดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามผมสกลเดชและน้องจิ๊บและอาจารย์ธนวัฒน์เข้าไปนะครับ
ครับเดี๋ยวเชิญครับ
ครับผมตามไปครับ
เจริญสุข เจริญพร พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูธรรมธรสมพลปัญญาพโล พระอาจารย์สมพล เจ้าอาวาสวัดป่าประชาสามัคคี และประธานสงฆ์ ศูนย์ เข้าค่ายอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม สำหรับเด็กและเยาวชนวัดป่าประชาสามัคคี บ้านขุนหารตำบลขุนหารอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วัดป่าประชาสามัคคีสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2553 โดยการ รวมพลัง ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านขุนหาร ซึ่งอยากจะมีวัดป่า เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจ เพื่อบำเพ็ญสมณกิจสมณธรรมบางโอกาส จึงได้พากันชักชวนกันมาสร้างวัดป่าประชาสามัคคี แล้วก็ช่วยกันสร้างเสนาสนะ เป็นที่อยู่ที่พักอาศัยของพระสงฆ์สำเร็จ และในตอนนี้ก็ คณะศรัทธาชาวบ้านก็อยากจะมีอุโบสถ เพื่อให้เป็นศาสนสถานในทางพระพุทธศาสนา ได้บวชพระบวชเณรบวชลูกบวชหลาน ซึ่งตอนนี้ก็ได้วางฐาน ของโบสถ์ไปเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ร่วมทอด บุญกฐิน สามัคคีประจำปี ของวัดป่าประชาสามัคคีเพื่อสร้างอุโบสถ ในวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ปัจจัยที่ทุกคนทุกท่านได้ร่วมกัน มาทอดกฐินก็จะ ไปต่อเติมในชั้นที่ 2 ของอุโบสถ นะซึ่งตอนนี้ก็ได้เทเสาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาตมาก็คง อาศัย น้ำจิตน้ำใจจากทุกคนทุกท่าน เชิญชวนมาร่วมบุญกัน จากนั้นอาตมาก็ ขออำนวยอวยพร ขออำนวยอวยชัย ให้ทุกท่านที่ได้ร่วมกันบริจาค ในการทอดกฐินสร้างอุโบสถในครั้งนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจแห่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อำนาจแห่งเหล่าเทพเทวา จงปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกๆท่านที่ได้ร่วมกัน มาทอดกฐินกับทางวัดป่าประชาสามัคคีก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ตลอดกาล และนานเทอญ